คำสอนในทางพระพุทธศาสนานั้น มีหลายระดับ เหมาะกับบุคคลทุกคน บางคนไปเข้าใจว่าพอมานับถือพุทธศาสนาแล้วเนี่ย จะต้องปฏิบัติ เข้มข้นขั้นสูง เพื่อหวังไปมรรคผลนิพพานกันหมดในชาตินี้ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ก็เหมือนคนในสังคมเดียวกัน เช่นคนในประเทศไทย ก็มีทั้งคนรวย คนปานกลาง และก็คนยากจน มีทั้งคนที่มีการศึกษาสูง การศึกษาระดับปานกลาง แล้วก็ไม่ค่อยมีการศึกษา แต่เราก็อยู่ในสังคมเดียวกัน อยู่ในพระพุทธศาสนาก็อยู่ในศาสนาเดียวกัน ข้อสำคัญที่สุดก็คือว่าเราจะต้องอยู่ร่วมกัน อย่างมีความสุข โดยการให้อภัย เมตตาและแบ่งปันกัน ด้วยเหตุนี้ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร เวลาท่านสอนนักศึกษาสมาธิเนี่ยนะครับ ท่านให้กล่าวคำปฏิญาณ นะ คำปฏิญาณของท่านเนี่ยจะเข้ามาเป็นนักศึกษาต้องกล่าวก่อน เราจะมีเมตตาต่อกัน เราจะมีความสามัคคีกัน เราจะให้อภัยซึ่งกันและกัน เราจะไม่นำวิชาสมาธิไปใช้ในทางที่ผิด เราจะทำสมาธิแผ่เมตตาจิต เพื่อ สรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อความสันติสุขเพื่อความสันติภาพสันติสุขของชาวโลกยิ่งขึ้นต่อไป นี่คือสิ่งที่ทุกคนเวลามาเป็นนักศึกษาครูสมาธินี่นะครับ จะต้องได้กล่าวคำนี้ทุกๆเช้าเวลาไปเรียน ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า ทำอย่างไรสังคมเราเนี่ยจะอยู่กันด้วยความสมัครสมานสามัคคี ไม่ใช่มา หักล้างกันนะครับ มีคำกล่าวว่าพุทธศาสนานั้นเนี่ยคนที่จะทำลายได้ ง่ายที่สุด ไม่ใช่ศาสนาอื่น หรือว่าไม่ใช่คนในกลุ่มอื่นนะครับ กลุ่มเดียวกันเนี่ยแหละ เกิดความทะเลาะเบาะแว้งเห็นต่างกัน ความจริงแล้วเราเห็นต่างกันได้ แล้วก็นำมาอธิบายให้รู้ แต่ว่า เห็นต่างแต่ว่าอย่าแตกแยก นะครับ เป็นพุทธศาสนิกชนด้วยกัน คนไหนถนัดคนไหนชำนาญไปทางไหนก็ทำอย่างนั้น ไม่เป็นไรหรอกครับ ทำไปเถอะ ถ้าทำจริงๆนะ ในเรื่องของการปฏิบัติสมาธิภาวนา ทำตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย จิตของผู้ที่ปฏิบัติได้จริงๆเนี่ยย่อมจะต้องประกอบด้วยหนึ่งเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา เป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเผื่อว่า ยังปฏิบัติถึงจุดนี้ยังไม่ได้ ก็ถือว่ายังไม่เป็นชาวพุทธที่สมบูรณ์ แม้ว่าจะบอกว่าเก่งกาจสามารถไปจากไหนก็ตามที หลักของพรหมวิหารสี่ก็ยังปฏิบัติไม่ได้นะครับ แล้วก็ให้คิดถึงคำสอนอันเป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา แต่ถ้าเผื่อยังทำไม่ได้ก็ค่อยๆปฏิบัติไปทีละขั้นทีละตอนไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะว่าสังคมเราเนี่ยต้องอยู่กัน เอื้ออาทรกัน ท่านเปรียบพระพุทธศาสนาเหมือนกับต้นไม้เห็นไหมฮะมี แก่นมีกระพี้มีเปลือกมีรากมีกิ่งมีก้านมีใบ มันขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้นะครับ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปต้นไม้มันก็ตาย พุทธศาสนาก็เหมือนกัน มีคนที่ปฏิบัติเอาจริงเอาจังก็อยู่ในกลุ่มที่ลึกเข้าไปหน่อยเป็นแก่น นะครับแล้วมีเปลือกมีกระพี้มีใบมีกิ่งเห็นไหมฮะก็แล้วแต่ว่าเราจะต้องอยู่ด้วยกัน เป็นสังคมเดียวกัน บนพื้นฐานของความสมัครสมานสามัคคี อย่าแตกความสามัคคีกันนะครับผมขอร้องเถอะในฐานะเป็นคนที่ ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรแต่ว่าได้เห็นความคิดแตกต่างกันแล้วก็เป็นห่วงนะครับ เราคิดหลากหลายได้แต่ว่าอย่าแตกแยกกัน มันจะมีปัญหากันอภัยให้กันเยอะๆนะครับก็ฝากไว้ครับ